สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ Catster หลักค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำแมวเด็กๆ โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เรามี baby เข้ามาให้อุปการะเยอะมากค่ะ ซึ่งเด็กๆเหล่านี้นะคะ เราต้องฟูมฟักก่อนค่ะ เราต้องมั่นใจว่าเขาปลอดโรคแล้วก็ภูมิคุ้มกันแน่นเลยค่ะ เพื่อจะส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้คนเลี้ยงแมวเอาไปดูแลนะคะ แต่ช่วงนี้เราก็ฟูมฟักกันก่อน วันนี้คลิปนี้เราก็เลยจะมาทำวิธีการดูแลแมวเด็กนะคะ ให้ทุกคนดูก่อนว่า เอ๊ะ ก่อนที่จะมารับแมวจาก Catster เบื้องต้นเราต้องมีอะไรบ้างค่ะ ก่อนที่เราจะไปซื้อของเล่นเปน้องแมว หรือว่าบางคนคิดไปไกลคอนโดแมวหรืออะไรต่างๆนะคะ อย่าเพิ่งค่ะ ท่องสิ่งนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ ว่าด้วยความต้องการของลูกแมวที่ต้องการพลังงานสูงเหมาะกับช่วงวัยของน้องทำให้ต้องการโปรตีนสูงและสารอาหารสำคัญต่างๆ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะคะว่าลูกแมวที่ Catster ของเราเนี่ยมี 6 สัญญาณสุขภาพดีกันอยู่หรือเปล่า มาท่องจำกันนะคะว่า 6 สัญญาณสุขภาพดีที่ต้องจำให้ขึ้นใจมีอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ผิวหนังและขนสุขภาพดีมีดวงตาสดใส ข้อ 2 ระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายดีข้อนี้สำคัญนะคะสำหรับแมว baby ข้อ 3 กล้ามเนื้อแข็งแรงและรูปร่างสมส่วนค่ะ ข้อ 4 ภูมิคุ้มกันแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายขี้เล่นและร่าเริงค่ะ ข้อ 5 กระดูกและข้อต่อแข็งแรงค่ะ อันนี้สำคัญนะเหมาะสำหรับการจ้ำไปจ้ำมาของน้องๆค่ะ นอกจากกระดูกของร่างกายแล้วนะคะ ที่สำคัญคือกระดูกของฟันค่ะ น้องต้องมีฟันขาวแข็งแรงและไม่มีคราบหินปูนค่ะ แมวเด็กๆเนี่ยอาจจะไม่มีหินปูนแต่เราก็ต้องค่อยๆดูกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราป้องกันเขาไว้ตั้งแต่ยามเด็กนะคะแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้เขาแปลว่าโตขึ้นมาเขาต้องเป็นแมวที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแน่เลยค่ะ ซึ่งการมีสุขภาพดีครบทั้ง 6 สัญญาณสุขภาพดีเนี่ยมันต้องเริ่มที่อาหารการกินค่ะ อย่างที่นัดย้ำอยู่เสมอเลยค่ะ ยิ่งเป็นลูกแมวนะคะ เราพูดอยู่เสมอเลยว่าเขามีความต้องการโปรตีนสูงแตกต่างจากแมวโตทั่วไปนะคะ เราควรเลือกสารอาหารที่มี DHA ค่ะ ซึ่งสารอาหารตัวนี้ส่วนมากจะอยู่ในน้ำนมของแม่แมว และรวมไปถึงวิตามิน A นะคะ ที่มีส่วนช่วยในสร้างเสริมในเรื่องของสมองและการมองเห็นของเด็กๆค่ะ ตอนนี้นะคะนัทก็อยู่ที่ Catster สนามค่ะ Catster สนามของเราก็คือสถานที่อุปการะเลี้ยงดูเรียกว่าเหมือนบ้านพักพิงของเด็กๆนะคะ เกิดขึ้นในช่วงโควิดค่ะ เหมือนโรงพยาบาลสนามคนเลย แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปิดนิดนึง เราไม่ได้ให้เข้ามาเยี่ยมเยียนกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราต้อง rescue เด็กๆ แล้วก็ปกป้องให้เด็กๆ มีภูมิคุ้มกันให้มากที่สุด ส่วนห้องที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะกระจองงอแงมากเพราะว่าเป็นห้องแมวจรรุ่นแรกคลอดถึง 1 ปีค่ะหรือเราเรียกว่าแมวเด็กค่ะ เด็กๆพวกนี้นะคะจะมีอายุประมาณ 3 เดือนถึง 10 เดือนค่ะ ซึ่งเรียกว่าถ้าใครมารับอุปการะเด็กเซตนี้ปีนี้นะคะ โอ้โห ได้แมวที่เป็นอภิชาตบุตร แล้วก็คล้องจองกับเพจเราด้วย Kingdom of Tiger อาณาจักรของเสือค่ะ มากมายเลยค่ะที่นี่ เขาเชื่อกันว่าแมวปีเสือเนี่ยจะมีคุณลักษณะเหมือนเสือทุกประการ แต่ว่าความจริงแล้วเสือก็ไม่ได้ดุร้ายทุกตัวนะคะ เสือก็จะเป็นลูกแมวตัวโตตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณสมบัติของแมวปีเสือมีอะไรบ้างค่ะ แต่ก็ย้ำกันอีกทีนะคะว่าอันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็เกิดจากการสังเกตของเรานะคะ ที่เราดูแลเด็กๆตลอดทั้งปีนี้นะคะทำให้เราจับพฤติกรรมของเด็กๆได้ประมาณนี้ ใครที่มีแมวที่เกิดปีนี้ก็ลองมาคอมเมนต์เล่าให้กันฟังนะคะ ว่าเด็กๆของทุกคนเป็นยังไงบ้างค่ะ สัญลักษณ์ของแมวปีเสือนะคะ อย่างแรกคือเขาจะรักสวยรักงามค่ะ แต่งตัว grooming อยู่ตลอดเวลาเหมือนเสือที่อยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะแบบเลียขนแต่งตัวตลอดเวลาค่ะ แล้วก็อารมณ์ดีขี้เล่นนะคะ และไม่ได้เล่นธรรมดานะคะคล่องแคล่วว่องไวกระโดดเนี่ยโอ้โหซนมากซุกซนมากใช่ไหมคะ และที่สำคัญเสือคืออะไรคะ สัญชาตญาณนักล่าค่ะโอ้โหพวกนี้นี่แบบว่ามาจากแมวจรแล้วก็ล่าเก่งค่ะ ชอบหนีเที่ยวค่ะ เปิดประตูปุ๊บนี่คือแบบหายค่ะ โดยเฉพาะแมวเด็กนะคะ กระจองงอแงมากแล้วก็ชอบหนีเที่ยวมุดเก่งค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเสริมภูมิคุ้มกันให้เขาอย่างแข็งแรงที่สุดค่ะ ให้เขาแบบอย่างน้อยก็มีภูมิดูแลตัวเองในเบื้องต้นค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างแมวปีเสือนะคะ ที่เขาบอกว่าน้องยิ้มหวานค่ะ ฟันแข็งแรงค่ะล่าเริงแจ่มใส ฟังแล้วอยากรับเจ้าเสือน้อยๆนะคะ หรือว่าน้องแมวของเราไปดูแลนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดูกันว่า starter pack ของการดูแลลูกแมวเนี่ยต้องมีอะไรบ้างดูคลิปนี้เตรียมตัวก่อนที่จะมากรอกใบรับอุปการะกับเราได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ ตะกร้าแมวค่ะ เพราะว่าเราต้องเอาแมวกลับบ้านค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าต้องเป็นตะกร้าแบบนี้ค่ะ แบบนี้ใช้สำหรับขนส่งขึ้นเครื่องได้หรือว่าเดินทางได้แล้วก็ปลอดภัยนะคะ หิ้วง่ายค่ะน้ำหนักเบา แบบนี้นะคะ ราคาก็จะประมาณหลักร้อยค่ะ แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่คนชอบใช้ตะกร้าแบบฝาปิดอย่างเงี้ยแต่อันนั้นก็เสี่ยงอันตรายตรงที่แบบว่าบางทีฝาปิดมันไม่ล็อกแมวก็กระโจนตัวออกมาได้ มีบล็อกเอากลับบ้านแล้วต่อไปก็คือเรื่องชามข้าวชามน้ำค่ะ ลักษณะชามข้าวชามน้ำนะคะ ของเราจะถนัดเป็นแบบนี้ที่แบบว่ามันเทินขึ้นสูงหน่อยแต่ว่าก็แล้วแต่บ้านบางบ้านก็มีมดเยอะก็จะมีชามกันมด หรือว่าเป็นชามพลาสติกชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีหลากหลายให้เลือกมาก แต่ว่าชามพลาสติกก็ต้องดูกันหน่อยว่าเวลาแบบแดดส่องแล้วกรอบหรือยังหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวแมวทานเข้าไปได้ มีชามข้าวชามน้ำแล้วนะคะ เราก็ต้องมีอาหารค่ะ อย่างที่บอกว่าแมวปีเสือเนี่ยโอ้โหซุกซนหนีเที่ยวอาหารที่ต้องเสริมภูมิคุ้มกันให้เด็กๆตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่กับเราเนี่ยสำคัญมากค่ะ เราเลยให้ความสำคัญกับเรื่องอาหารมากบอกกันมาตลอดว่าที่บ้านของเราใช้ Purina One ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรสำหรับ Healthy Kitten นะคะ ลูกแมวที่สุขภาพดีนะคะ ในซองนี้นะคะ ก็จะมีโปรตีนคุณภาพสูง แล้วก็วิตามินที่จำเป็นสำหรับเด็กๆค่ะ เลี้ยงดูกันดีขนาดนี้เพราะว่าเราต้องการให้น้องเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงสมวัยค่ะ เด็กๆจะได้มี 6 สัญญาณสุขภาพดีตามที่เคยบอกไว้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีวิตามิน A และ DHA มีโปรตีนคุณภาพสูงและทอรีนที่ช่วยทำให้หัวใจและกล้ามเนื้อแข็งแรง และทาง Purina One นะคะเขาก็ยังอัปเกรดสูตรอาหารให้ดียิ่งขึ้นด้วย Immune Defense Plus นะคะ วิตามิน C และวิตามิน E โอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 และเบต้ากลูแคนเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทานของลูกแมวค่ะ หรือถ้าน้องแมวเบื่อเบื่ออาหารเม็ดก็มาทานอาหารเปียกก็ได้นะ ตัวนี้เขาออกมาใหม่มีสูตรลูกแมวด้วย แล้วก็ยังมีอีก 2 สูตรสามารถเลือกทานได้เลย สารอาหารครบถ้วนเหมือนเดิม ไม่ว่าจะแสบซ่าซนแค่ไหนก็มีสัญญาณสุขภาพดี 6 ประการแน่นอนค่ะ แล้วก็กระบะทรายนะคะ มันจะมีตั้งแต่แบบว่า manual ตักเก็บเองหรืออะไรตอนนี้แบบเทคโนโลยีพัฒนาไปถึงว่าห้องน้ำแมวอัตโนมัตินะคะ ต่อไปค่ะ มีห้องน้ำแล้วก็ต้องมีทรายแมวนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นปัญหาโลกแตกของคนเลี้ยงแมวนะคะนัทเคยโพสต์ขึ้นไปในเพจค่ะว่าใช้ทรายแมวแบบไหนบ้าง มีมากมายหลายประเภทหินภูเขาไฟเบนโทไนท์มันสำปะหลังคริสตัลต้องสังเกตว่าที่บ้านคุณใช้แบบไหนแล้วไม่แพ้เม็ดใหญ่เม็ดเล็กก็มีผล อย่างเช่นแมว baby แมวเด็กๆเนี่ยไม่แนะนำให้เล็กมากเพราะว่าน้องอาจจะกิน แต่มันก็จะมีทรายแมวที่เด็กกินได้อย่างบ้านเราใช้ทรายแมวมันสำปะหลังและที่สำคัญนะคะ มันมียี่ห้อที่คนไทยผลิตค่ะ เราสนับสนุนของไทย ต่อไปก็ลืมไม่ได้เลยนะก็คือที่ลับเล็บค่ะ ที่ลับเล็บนี่ก็คือสัญชาตญาณของเด็กๆนะคะ ปีนป่ายนักล่าอย่างที่บอกนะคะ6สัญญาณสุขภาพดีเขามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นที่ลับเล็บเนี่ยทำให้น้องๆเนี่ยไม่ลืมสัญชาตญาณความเป็นเสือค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ รับรองค่ะยัน5แถวทุกวันนะคะสำหรับแมวเด็กนะคะ นี่เลยค่ะ กระจองงอแง กระโดดโลดเต้นนัก เราก็ชอบเอาไว้ให้ในนอนในเบาะอย่างนี้ค่ะ จริง ๆ เด็ก ๆ ของเราเขาไม่มีแม่แล้วก็นอนที่นอนนุ่มๆนะ เหมือนมีแม่คอยโอ๋คอยแบบว่าประคับประคองอยู่ ไม่ว่าเราจะซื้อของมาแพงแค่ไหนคะสุดท้ายเด็กๆก็นอนลังกระดาษที่มันห่อของนั้นแหละค่ะ ส่วนเรื่องอาบน้ำนะคะสำหรับบ้านเราก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำให้เด็กเท่าไหร่ความจริงแล้วธรรมชาติของเขาเขาก็จะเลียขนทำความสะอาดร่างกายอยู่แล้ว ถ้าเราเลี้ยงอยู่ในบ้านก็อาจจะเช็ดเปียกเช็ดแห้ง หรือว่าตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ก็คือการอาบน้ำเด็ก ๆ แล้วก็มีตู้อบไม่ต้องใช้ไดร์เป่าขนให้เด็กกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยช่วงผลัดขนนะมันอาจจะเยอะนิดนึงแล้วก็อาจจะทำให้เป็น hairball ไปอุดตันในลำไส้และช่วงนั้นคุณก็จะเปลี่ยนอาหารเป็น Purina One สูตรสำหรับ skin ได้นะคะ แต่ที่สำคัญค่ะนี่ค่ะที่แปรงขนแมวค่ะ ก็คือช่วยแปรงขนเขาให้ออกมามากที่สุด แล้วค่อยให้เขาเลียตัว grooming เขาด้วยสัญชาตญาณของเขาเอง และต่อไปก็คือของเล่นแมวค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เยอะมากเยอะจริง ๆ เยอะที่สุดนะคะ มีทั้งปลาปลอมค่ะนี่นะคะ เป็นมอเตอร์นะคะ ดิ้นได้ดึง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 เหมือนปลาเป็น ของตกแมวอะไรทุกอย่างนะคะ ของเล่นแมวสมัยนี้แบบเทคโนโลยีมันก้าวไปไกลมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ น้องแมวก็จะชอบเล่นกับคนนี่แหละค่ะ เขาอยากต้องการความรักความเอาใจใส่อย่างดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยเล่นกับเขาแล้วก็อาจจะมีของเล่นเสริมทักษะให้เขาเหมือนเลี้ยงลูกเลยอะ ต่อไปนะคะก็คือปลอกคอแมวหรือว่าสายรัดนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง concern อยู่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงนอกบ้าน เขาก็อาจจะใส่แล้วก็ไป hang กับอะไรที่แบบทำให้แขวนคอน้องได้ แต่ช่วงนี้มันจะมีปลอกคอที่เป็นนิรภัยเยอะนะคะ ก็คือเวลาน้องไป hang น้องสามารถสปริงตัวหลุดออกจากตรงนั้นได้ โดยที่ไม่ทำร้ายน้อง อันนี้ก็โอเค ถ้าถามว่าอยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องใส่หรอกค่ะ แบบมันคือการ grooming เด็กๆอ่ะก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ นี่ก็คือ starter pack นะคะ หรือว่าแพ็กเกจเริ่มต้นของคนที่จะมารับลูกแมวไปเลี้ยงของเรานะคะ ซึ่งมันอาจจะแบบโอ้โหอะไรอะเยอะแยะมากมาย แต่ความจริงแล้วอะถ้าคุณเลี้ยงแมวจริงๆ สิ่งพวกนี้จะงอกมาจนแบบว่ามันจะงอกมาเรื่อยๆเลยอะแต่ว่าไม่ว่าจะให้อาหารเกรดดีเกรดพรีเมียมแค่ไหนของเล่น ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนนะคะ สุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นความรักความเอาใจใส่ที่เราต้องดูแลเด็กๆค่ะ แมวบางสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีโรคประจำสายพันธุ์ด้วยนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยศึกษาให้ละเอียดนะคะ แต่ตั้งแต่ที่ทำ Catster มาหรือว่าดูแลแมวมาเนี่ยแมวจรไทยนี่แหละค่ะแข็งแรงที่สุดนะคะทำให้น้องๆมี 6 สัญญาณสุขภาพดีเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยดีที่สุดค่ะ แต่ข้อมูลแบบวิชาการ fact ของการที่ดูแลน้องแมวนะคะ สามารถหาได้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Purina เขาก็จะมีขั้นตอนการดูแลน้องแมวอย่างครบถ้วนช่วงไหนอายุเท่าไหร่อาหารอะไรควรเปลี่ยนแปลงอะไรในเว็บไซต์นั้นเรียกว่าครบถ้วนค่ะ คลิปนี้เราก็มีของมาแจกค่ะ ใครที่เลี้ยงลูกแมวปีเสือก็3 เดือนถึง 10 เดือนนะคะ สามารถเอารูปภาพน่ารักน่ารักของน้องนะคะ มาคอมเมนต์แล้วก็เล่าเรื่องน้องๆนิดนึงว่านิสัยยังไงที่ตรงกับ 6 สัญญาณสุขภาพดีอย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ คอมเมนต์หน่อยนะคะที่ถูกใจนัทนะคะ นัทมีรางวัลจากเพียวริน่าวันแจกค่ะใครที่อยากจะบำรุงน้องๆให้มี 6 สัญญาณสุขภาพดีกับเพียวริน่าวันนะคะ หาซื้อได้นะคะที่ pet shop ใกล้บ้านนะคะ ออนไลน์ก็มีแทบทุกช่องทางเลย แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่อยากได้ของฟรีและยังไม่มีแมวปีเสือนะคะ Catster ของเรานะคะ คิดถึงแมวจรคิดถึง Catster ของเรานะคะ มีพร้อมเลยค่ะ อันนี้แจกทั้งแมวแจกทั้งอาหารนะคะ อุปการะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากแล้วอยากให้คุณกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้เพื่อขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ ก็คือ Purina One นะคะ ไม่ได้รับสปอนเซอร์กันง่ายๆนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้จริงก็ไม่แนะนำบอกต่อแต่ Purina One เขาก็น่ารักกับเรามากอยู่กับเรามาตลอดทั้งปีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เรามีเงินดูแลแมวจรกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากดูอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์น้องแมว คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรรหามานำมาเสนอค่ะ